ศูนย์วิทยาศา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สตร์
สารพัดช่าง
เพื่อประชาชน
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจเสนอ ตอน
วิธีเปลี่ยนหลอดไฟรถจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีม 125 เอง
คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสอนวิธีเปลี่ยนหลอดไฟรถ ฮอนด้าดรีม 125 ตัวใหม่นะครับ ในที่นี้คือหลอดเกิดอาการช็อตแล้วก็ดำนะครับ เวลาเปิดไฟและใช้งาน จะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราทำการถอดน็อตก่อนเลยครับ หลังจากเราขันน็อตออกนะครับ เราใช้ประแจเบอร์ 8 นะครับ ในการขันที่คอหรือหลอดไฟออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราทำการดึงหน้ากากออกนะครับ หลังจากที่เราแกะหน้ากากออกเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการดึงสายไฟออกนะครับ คือเราต้องกดแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนออกมาเลย นี่คือขั้นตอนการทำ หลังจากนั้นเราจะทำการเอาหลอดที่เสียนะครับออก นี่เราจะทำการเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าไปแล้วทำการหมุนนะครับ แล้วก็ปิดด้วยลูกยางนะครับ แล้วก็จะเอาหน้ากากใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับ ดูล็อกของ ตัวหลอดไฟด้วยนะครับ หรือหน้ากากด้วย หลังจากนั้นเราทำการน็อตเบอร์ 8 ใส่เข้าไปล็อกหลอดไฟก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราทำการขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวครูทำการสตาร์ทแล้วก็เปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้หลอดไฟก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ คลิปต่อไปนะครับ อยากให้ครูทำอะไรนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแฟนเพจ Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ